นี่ผมจองแล้วนะจองแล้วนะให้เป็นพันเลยยา รับรองไม่มีมาม่าถ้าเกิดว่าฉันรับบทเป็นซอสก็จะเป็นซาร่าก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารัก
Barca on the beat.
จะบอกว่ารักให้หนูได้ยิน อย่าเพิ่งบอกว่าไม่จริงเลยทำน้ำตาหนูไหลรินที่พี่พูดไปหนูก็เลยไม่อินก็วอนให้หนูเชื่อกัน
โอเคครับผมยินดีต้อนรับทุกคนครับผมเข้าสู่รายการ FluckTwo กันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมาทำการสอน slow คลิปให้ละมุนในแอป VSCO กันนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลย โอเคครับผมอย่างแรกนะครับผมทำการให้ท่านผู้ชมนะครับทำการอัด อัดคลิปท่า Free Fire มาหนึ่งท่านะครับผม ไปเราทำการกดอัดท่ากันเลย เอาใหม่ ปึ๊บโอเคครับผมอัดเสร็จปุ๊บนะครับผมทำการเข้าแอป CapCut กันได้เลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราทำการเข้ามาในแอป CapCut กันแล้วนะครับผมทำการกดเริ่มโปรเจกต์ใหม่กันได้เลยครับผม ถ้าทำการหาคลิปวิดีโอที่คุณทำการบันทึกไว้เมื่อกี้เลยนะครับผม คือท่าที่เรากดนะฮะ แล้วกดเพิ่มไปเลยนะครับผม แล้วตอนนี้มันจะอยู่ในแนวของแนวนอนนะครับผมทำการกดไปที่เลื่อนนะครับทำการเลื่อนเลื่อนคลิปเลย เลื่อนหาคำว่าสี่เหลี่ยมที่คำว่ารูปแบบเนี่ยแหละครับผม กดไป แล้วทำการเลือกเป็นเก้า เก้าสิบหกนะครับผม อันนี้ เลื่อนนะครับ แล้วทำการบีบนะครับผม เอานิ้วบีบไป บีบให้อันนี้มันเข้ามานะครับผม บีบไปบีบไป ปึ๊บอ่ะมันจะได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าจะเอาให้มันบีบถึงขนาดไหน แล้วทำการดูคลิปนะครับผม ปึ๊บกดท่าอ่าแล้วทำการคัดเลยครับผมตอนที่กดท่านะครับผม ทำการเลื่อนคลิปดู อ่ะตอนไหนที่กดท่าตอนนี้ปุ๊บเราทำการกดคลิกไปที่วิดีโอนะครับผมแล้วก็ทำการกดที่แบ่งแยกนะครับ แล้วกดคลิกไปที่อันบนนะครับผมคืออันแรกเลย แล้วทำการเลื่อนไปเลยนะครับผมแล้วเราจะได้คลิปมาอย่างนี้ ภาพมันไม่คมชัดนะครับผมทำการกดคลิกไปที่ภาพวิดีโอ เลื่อนนะครับผมเลื่อนมาหาคำว่าปรับแก้นะครับผมทำให้คมชัดเลื่อนไปที่เจ็ดสิบนะครับผม โอเคเจ็ดสิบนะครับผมมันจะได้ชัดอยู่นะครับผมแล้วทำการเลื่อนดูได้เลย ปึ๊บอ่ามันจะได้ประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมทำการกดอัปโหลดไปเลยครับ ครับตอนนี้นะครับผมเราทำการเข้ามาในแอป VSCO แล้วนะครับผมทำการเลื่อนไปที่ตัวบวกเลยนะครับผมแล้วกดรูปบวกอันนี้เลย แล้วก็ทำการดึงคลิปที่เราได้ถ่ายวิดีโอไว้เมื่อกี้นะครับผมจากแอป CapCut เอาเข้ามาเลย นำเข้านะครับผม แล้วทำการกดคลิกไปที่แอปที่เรานำเข้าเลยครับผม คลิกเข้าไปแล้วกดไออันที่สามเลย ตอนนี้เราจะอยู่ในหน้านี้นะครับผมทำการเลื่อนไปที่เครื่องมือ ความเร็วนะครับผม แล้วเลือกเลื่อนไอ้ตรงอันข้างหน้านะครับผมสีเหลืองๆข้างหน้านี้ที่ผมกำลังเลื่อนอยู่นะครับเลื่อนไปที่ตรงที่คุณจะเอาให้มัน slow นะครับผม ปึ๊บอ่ะแล้วทำการเลื่อนไอ้ตรงนี้นะฮะ ไอ้อันเครื่องเร่งนะครับผมเลื่อนเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ครับผมแล้วทำการดูคลิปได้เลย นี่แหละครับผมแล้วทำการกดติ๊กถูก ถัดไปนะครับผม ทำการบันทึกเลยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้อัปโหลดคลิปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพอ slow เสร็จมันจะละมุนแบบนี้กันเลยนะครับผมสามารถเอาไปตัดใส่เพลงใส่อะไรได้เลยนะครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมใครอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยเจอกันครับผมสวัสดีครับ